อ่า นักรบที่อยากแต่งงานกับเจ้าหญิง ก็มักจะต้องสูญเสียบางอย่างเป็นการแลกเปลี่ยนสินะ อ่า จ้า โห คำสาปร้ายแรงเลยนะ เขาเขาแข็งแกร่งจัง แล้วก็รูปงามด้วย เฮ้ย เดี๋ยวก่อน นี่คุณอัศวิน หา เพื่อองค์หญิงคนนี้ถึงต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ ไม่เลวเลยนี่ เพื่อเห็นแก่ความพยายามอันล้ำค่าของเจ้า องค์หญิงคนนี้จะมอบเกียรติสูงสุดของอัศวินให้ ถ้าหากว่าเจ้ายินยอม เจ้าหญิงองค์ลิฟแห่งอาณาจักรและเซลเลนดี เกียรติในการจุมพิตนิ้วเท้าขององค์หญิงก็จะเป็นของเจ้า ไม่ล่ะขอบคุณไม่ได้ชอบท่านผ้าสกปรกที่มีรูขาดแบบนั้นหน่อย หา พูดอะไรออกมาน่ะ คิดว่าทำตัวแบบนั้นถือเป็นการถ่อมตัวเหรอ แต่ผู้ชายอย่างเจ้าต้องมาเพื่อ เฮ้ยคิดว่ามาที่นี่เพื่อเธองั้นเหรอ ไม่แอมนะ เจ้า เอ็น พี ซี แบบนี้มาเทียบกับฉันได้ไง เป้าหมายของฉันตั้งแต่แรกก็คือ เจ้ามังกรชั่วร้ายนี่ แหไอ้เจ้าหน้าแดงทำไมวะ แค่จะบอกว่าการแต่งงานกับเจ้าหญิงน่ะ ฉันไม่สนใจเลยหรอกนะ อะไรจะเป็นส่วนดีที่สุดของเกมนอกจาก การสังหารมังกรชั่วร้ายล่ะ เคลียร์ ฮ่าฮ่าไม่แปลกใจเลย ก็เกมนี้ฉันน่ะระดับพระเจ้าอยู่แล้ว นี่แกคงอยากซ้ำซันมากเลยสินะ มีหัวไว้ประดับคออย่างเดียวหรือไง วันๆเอาแต่เล่นเกมใช้สมองไปเปล่าประโยชน์เลย คิดจะเรียนบ้างไหมเนี่ย ดูเกรดของเธอสิ พ่อแม่ไม่อกแตกตายเหรอ ลูกคนอื่นเขาตั้งใจเก็บเงินซื้อบ้านให้พ่อแม่กันนะ แล้วนายมีแต่เงินในเกมจะเอาซื้ออะไรได้บ้างล่ะ ไอเด็กนี่ ขอให้ผมเล่นเกมก่อนได้ไหม หือโธ่เว้ย ขอให้ชีวิตแกพังไปกับเกมไปเลยไป เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย หลุดเข้าไปในเกมหรอกเหรอ ควบคุมร่างกายไม่ได้เลย เอ๊ะเหรอ อ้อย เฮ้ โอ้ย ไงงั้นน่ะ กลายเป็นว่าควบคุมร่างกายไม่ได้หรอ จบเหตุแล้วสิ กลายเป็นว่าเจ้าชอบแบบนั้นสินะ ไม่ไม่ไม่ใช่ ขอโทษที่มารบกวนนะคะ ขอให้สมหวังกันนะคะ ไม่นะ ฟังฉันก่อน อ่ะ จ้า โอ้ย ทีนี้ก็ตายในเกมอีก เฮ้ย เป็นความผิดพลาดของเจ้าที่มาขโมยจูบแรกของข้านะ ฮะ ถุงน่องดำนี่ ข้าเลยกลายเป็นมนุษย์เส้นนี้นะ